はあ、あなたの魂、すごく美味しそうね。
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาวันนี้กันเนาะ เป็นปีศาจสาวแห่งซากุระ ปรากฏกายแล้วพิเศษมาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์สุดน่ารัก รับส่วนลดครั้งแรกฟรี ลดสูงสุดได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โดยระยะเวลากิจกรรมนะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกห้า จนถึง เจ็ด มิถุนา เอ้ย เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นี้เท่านั้นนะ ก็สำหรับใครที่เป็นเมนวีล่าเราว่าก็เป็นสกินที่น่าสนใจนะ โดยราคาเต็มของสกินนี้ที่ เจ็ดร้อยสิบ คูปองนะครับ ก็เป็นสกินของวีล่านะ เราว่าน่าสนใจอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวกดเข้าไปดูตัวกิจกรรมกันเลยดีกว่า โดยในตัวกิจกรรมพอกดเข้ามาเนาะ จะเป็นการขอความยอมในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ การีน่าในกิจกรรมปีศาจสาวแห่งซากุระ อันนี้ก็ลองไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ สำหรับใครยอมรับหรือไม่ยอมรับ อันนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีผลเลยนะ เราเคยลองกดหลายรอบแล้ว ก็ถ้างั้นเดี๋ยวมาดูพวกรายละเอียดในกิจกรรมกันละกันเนาะ โดยในกิจกรรมนี้คือ ยี่สิบสี่ มิถุนายนจนถึง เจ็ด กรกฎาคมนะ มาดูที่วิธีการเล่นกัน ทุกครั้งที่กดจะได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้น ราคาของสกินจะลดลงตามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ส่วนส่วนลดเนี่ยสามารถสะสมได้ ส่วนลดที่ได้รับแต่ละครั้งจะมีโอกาส เอ่อ ลดได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ก็น่าสนใจนะ ถ้าลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเหลือเท่าไหร่กันนะ อันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองร้อยแปดสิบสี่ ก็ทุกครั้งที่กดส่วนลดก็ราคาก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องใช้คูปองในการเหมือนแบบกดรีเนาะ ซื้อสกินอะไรในราคาที่คุณต้องการได้เลย ก็คือจะกดส่วนส่วนลดได้สูงสุด สาม ครั้ง กดกี่ครั้งก็ได้เนาะ ก็ไอ้อย่างนี้ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สองร้อยแปดสิบสี่ คูปอง ก็โอเคอยู่นะ ก็สำหรับราคานี้ก็เป็นสกินที่น่าสนใจแหละสำหรับวีล่า เอ่อ กรุณาตรวจสอบพื้นที่ในกล่องจดหมายให้เพียงพอ ไม่เช่นนั้นจะไม่รับของรางวัล อันนี้ก็ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะเล่นนะ เอ่อ เดี๋ยวพอได้ของรางวัลแล้วมันไม่ได้ก็คือจะแย่เอานะ ไหนๆก็ลดมาตั้งขนาดนี้แล้ว ส่วนกฎกติกาในกิจกรรมนะครับ ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกห้า จนถึง เจ็ด กรกฎาคม เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า ผู้เล่นมีสิทธิ์ในการกดรับสุ่มส่วนลดได้สูงสุด สาม ครั้ง กดรับส่วนลดครั้งแรกจะฟรี โดยการส่วนลดแต่ละครั้งจะมีการนำส่วนลดที่ได้มาบวกรวมกัน เอ่อส่วนลดที่ได้ในกิจกรรมเนี้ยผู้เล่นจะได้รับสูงสุดก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากได้รับเกินกว่าดังกล่าวจะถือว่าเป็นสูงสุดได้แค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ก็เราว่ามันก็โอเคอยู่นะ ถ้าได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดี เอ่อผู้เล่นสามารถกดซื้อได้โดยไม่จำเป็นต้องกดส่วนลดก่อน หรือกดส่วนลดลดครบ สาม ครั้ง ก็คือจะเลือกเหมือนแบบว่าเราโอเคเท่าไหร่เราก็เอาตรงนั้นแหละ ก่อนเข้าร่วมกิจกรรมกรุณาตรวจสอบพื้นที่ในกล่องจดหมายของคุณ เอ่อทางระบบจะไม่มีการชดเชยใดหากของรางวัลไม่ได้รับเนื่องจากว่ากล่องจดหมายอ่ะเราเต็มนะ ของรางวัลจะถูกส่งมาในกล่องจดหมายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ่อนอกจากนี้ก็โปรดทำการตรวจสอบพื้นที่ให้ดีเนาะ ก็โดยปกติแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้ แต่ว่าในกิจกรรมเปอร์เซ็นต์พวกนี้เขาก็จะไม่บอกนะว่ามีโอกาสออกเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างงี้ก็ ต้องไปกดลุ้นเอานะว่าจะเป็นยังไง ก็เป็นกิจกรรมที่ปกติก็มีของ Garena ก็มาอย่างงี้บ่อยๆเนาะ มาดูกดครั้งแรกกัน โอ้ ครั้งแรกได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะอยู่นะ ครั้งที่สอง เก้าคูปอง สี่สิบห้า โอ้ สามร้อยเก้าสิบ ก็เยอะนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกดไปสามครั้งเนาะ เราได้ส่วนลดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ คูปอง โอเคครับ เราก็ได้รับ skin มาแล้วเนาะ เดี๋ยวไปกดรับ skin กัน แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิว skin ให้ดูท้ายคลิปนะ อืม นี่ระบบมาแล้ว Event Reward โอเคครับ ก็ได้ skin ของวีล่ามาเนาะ skin นี้สวยมากเลย แล้วว่า skin ออกไปทางน่ารักด้วยซ้ำเนาะ ใคร main วีล่าพลาดไม่ได้เนาะ skin นี้ของวีล่า แล้วก็นอกจาก skin เนี้ยของวีล่าแล้วมันจะได้กรอบรูปโปรไฟล์ด้วยเนาะ ตามที่เขานี่ไง กรอบรูปโปรไฟล์ซากุระฟูบุกิ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนกรอบโปรไฟล์หน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกดแก้ไข เดี๋ยวมาหากรอบโปรไฟล์กัน อยู่ไหนนะ ใน skin หรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นมีเลย เป็น skin ไม่ใช่หรอ ฮัลโหล skin <laughs> อยู่ไหนก่อน ไม่เห็นมีเลย ไม่ใช่ ไม่มี เอ่อ ยังไงดี เดี๋ยวดูกิจกรรม เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเราลองกดดูทั้งหมดอีกทีนึงดีกว่าว่ามันอยู่ตรงทั้งหมดไหม skin ก็ไม่มีนะ อืม เราว่าเราต้องกดทั้งหมดดูแล้วล่ะ เออ เสียดายจัง หรือว่าไม่ได้ แต่เมื่อกี้มันโชว์แล้วนะว่ามี เออ ไปที่ทั้งหมด อ่ะเนี่ย ทั้งหมดเราเจอเลย โอเค กดใช้งาน skin นี้ไปเลยเนาะ ก็ดู <laughs> ทำ ทำตาตูเลยเราเปลี่ยนสีไปเลยฮะ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการรีวิว skin ให้ทุกคนดูกันเนาะ ไปดู skin นี้ของวีล่ากันนะ เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน โอเคนี่
一緒に飲まない？もちろん歓迎するわ。
私を敵扱いするくせに、どうして私が人間に同情してあげなくちゃいけないの？はっ。いや。はっ。行きなさい、私のベイビー。桜コウモリ。行きなさい、私のベイビー。行きなさい、私のベイビー。神幕。一緒に来なさい。王楽。覇王。王楽。覇王。王楽。桜コウモリ。覇王。
First blood!
あなたの美味なる魂、私がいただくわ。
Victory!
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะคิดเห็นไงกับสกินของวีล่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย